นะ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าเหตุปัจจโย อุปนิสยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นไปตามหลักของธรรมชาติ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ แต่อารมณ์น่ะเราคุมได้ ตัวเรานี่คุมได้ คุมตัวเราเองได้ฝึกฝนตัวเองได้ นะแต่โดยธรรมชาติแล้วจะมีพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามันก็เป็นอย่างนี้ จะมีพระอริยเจ้าไม่มีมันก็เป็นของมันอย่างนี้ เห็นไหม เขาเรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติ นะ แต่ เราชอบฝืนธรรมชาติ นะ อยากให้เป็นดังอารมณ์ดังใจอย่างตัณหาเรา มันเป็นไปไม่ได้ impossible ฮะ นี่ดูหลวงตาสิ สมัยเป็นหนุ่มเนี่ยโอ้โห ผมดกปกไหล่ผมยาวจริงไหม โอ้โห ร่างกายซิกแพคเป็นก้อนๆ แข็งแรง ออกกำลังกายเล่นบาร์เดี่ยวบาร์คู่ยกน้ำหนัก ฝึกฝนเพื่อตัวเมีย ไม่ได้เพื่อตัวเองหรอก <laughs> ก็ เพื่อให้เข้าตากรรมการ ตัวเมียนี่ก็ฝึกฝนเพื่อตัวผู้ใช่ไหม กูออกปั่นจักรยานเนี่ยไม่ใช่เพื่อออกกำลังกายเพื่อตัวกูเลยเพื่อสุขภาพหรอก จริงๆเจตนามันเป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้อ้าวปล่อย ไปตามมัน ตามธรรมชาติมัน เราควบคุมนิสัยควบคุมจิตใจควบคุมสันดานเราดีกว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเราดีกว่า มาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นจิตใจให้มันดีขึ้นส่วนร่างกายตามอัตภาพ บำรุงรักษาเพื่อจะใช้งานเฉยๆ ฮะ เห็นไหม เราจะกินข้าวเพื่อยัง อัตภาพนี้ให้เหลืออยู่เพื่อจะปฏิบัติฝึกฝน จะอาศัยร่างกายนี้เพื่อฝึกจิตฝึกใจ อ่ะ มาเห็นไหม <coughs> หลวงตาก็ต้องรักษาไว้เพื่อเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเขา และตัวเราเอง ฮะ เพราะว่าชีวิตที่เรามีอยู่หายใจอยู่นี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเขา ฮะ เพื่อตัวเนี้ยมันจะได้เพื่อมันเป็นประโยชน์ต่อคน นะ จริงไหม จะเป็นประโยชน์มากน้อยมันต้องเกิดประโยชน์ล่ะ หลวงตาจะอาศัยร่างกายเนี่ยอาศัยเนี่ยธาตุสี่เนี่ย อาศัยธาตุสี่เนี่ย เพื่อใช้ประโยชน์ ให้เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนต่อโลก ฮะ เมื่อคืนนี้275ว่างั้น อย่าเพิ่งตายนะ กูขอร้องไว้ก่อน เอา ดีใจมาก ไปนั่งไกลๆกูเลยมึงอะ นู่นนั่งอยู่นู่นกูกำลังเทศอยู่
ไม่ขออภัยเจ้าค่ะ ไม่เดี๋ยว
ไม่ต้องเลย เดี๋ยวค่อยคุยกัน
จ้ะ
นะกูแนะนำไปหาครูบาชัยมัน
ไม่ครูบาชัยพูดแล้ว
นั่นแหละไปคุยกับครูบาชัย แก่กูไม่เคย
ไปนะหาหลวงตา
ไม่แก่แล้วกูไม่อยากคุยด้วย
อ๋อจะคุยก็สาวๆ
ใช่ใช่
ค่ะหลวงตา
ใช่
สาวๆเยอะค่ะ
เยอะ มันจะชวนกูไปอยู่กับมัน แหมตอน17 18ไม่เห็นมาชวนกูเลย เห็นหน้าแล้วกูตกใจเลย เคยนิมนต์กูไปบ้านมันเนี่ย บอกหนูปล่อยวางอ่ะฉันไม่มีแล้ว ไม่สะสมใต้ถุนบ้านเข้าไปนั่งไม่ได้เลยเต็มเลย มีแต่กระสอบ เขาจะมาขอพระไปอยู่ด้วย กูก็เลยบอกไปจีบเอาเอง เอาพระปีนเสาไหม พระปีนเสาไปไหนล่ะ หนีไปแล้วเหรอ ฮะ เนี่ยเดี๋ยวให้ไปอยู่ด้วย กับแม่ชี ฮะ ให้แม่ชีอุ้มแมว พระจูงหมา แปดริ้วสะเชิงเทรา ก็น่าอยู่นะ ตรงนั้นโอ้โหไปหลวงตาไปดูแล้วเหี้ยเยอะมาก เต็มเลยเพราะว่ามันเป็น คลองน้ำปีนขึ้น มันปีนขึ้นไปไอ้ตัวเหี้ย ไม่เรียกเหี้ยดีกว่าเนาะ ตะกรวด ใช่ไหม หรือตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวทอง ตากแดดเต็มต้นไม้เลย อยากได้พระอยากได้ครูบาชายไหม หรือครูบาทุยก็ได้นะ จีบเอาเองนะอยากชักชวนใครไปด้วยก็จีบเอาเอง อยากได้ใครก็ไปจีบเอาพระองค์ไหนก็ได้นั่นน่ะ อย่าให้หลวงตาสั่ง หลวงตาไม่สั่ง ไม่ได้สั่งใครว่าจะไปอยู่โน่นอยู่นี่ไม่เอาหลวงตาไม่แทรกแซงใคร อยากไปไปอยากอยู่อยู่ตามอัตภาพตามสบายใจ เนาะ จะให้หลวงตาสั่งว่ามึงไปอยู่กับแม่ชีคนนั้นนะไม่ได้ ไปอยู่วัดนั้นนะไม่เอา อยากไปไป เนาะ อยากอยู่อยู่นะ เพราะว่าด้วยนิสัยหลวงตาเหมือนกัน นิสัยหลวงตาเนี่ยไม่ชอบให้คนมาบงการเรา สิ่งไหนตัวเองไม่ชอบอย่าไปทำกับคนอื่น นะ มันไม่ยุติธรรมถึงเขาจะมาอยู่กับเราก็ตาม เราจะไม่สั่งเขาว่าเอ้ยมึงต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาหลวงตาไม่เคยนะ ไม่อยากอยู่จนตายอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีปัญหานะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองรู้จักโตแล้วจริงไหม ไม่เอา ไม่แทรกแซงใคร อยากไปเนี่ยแกก็อยากให้หลวงตาสั่ง หลวงตาต้องสั่งได้ที่ว่างั้นโอ้โห มึงมาสั่งกู เดี๋ยวก็ ถ้าเหมือนแก่ถ้าเหมือนก่อนแล้วไม่แคล้วเลือดหลั่ง เคราะห์ดีที่ข้าได้ฟังคำพระสอนสั่งดับเวรหนอเรา เอาน้ำเย็นลูบไว้ คืนนี้แม่ชีไปนั่งเฝ้า275กูว่าจะให้มัน300ยังขาดอยู่25เนาะ น่าจะให้มันครบ อบอุ่นดีเนาะ อบอุ่นดี วันเราสามัคคีกัน เราคือญาติ เราคือพี่น้อง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง นะ เรา เห็นไหม ยามมีศึกเราลบ ยามสงบเราลบกันเองนะ มาด้วยนิสัยอยู่ไม่เป็นสุขของพวกเราเนาะ มา ไม่เป็นไร ไปงาน หลายงานเขาไปเจออิมานิ อิมานิมายังพันเต กูคว้าไม้มาเอาไม้มานี่ไปไกลๆอิมานิกูบอกว่า มา ก็เลยทำให้ บางทีเนาะ นิมนต์เราไปน่าจะให้เราทำตามเราเนาะไม่รู้จะเอาเราไปทำไม เราว่า ถ้านิมนต์เราไปมึงนิมนต์กูไปให้กูไปทำตามมึงนี่นะ มันก็จะเกินไปแล้ว ไม่รู้ว่าใครจูงใครนะโยมจูงพระนะทุกวันเนี่ย ฮะ เขาก็เรียกอาจารย์อาจารย์อยู่แต่ไม่ทำตามแล้วนะ อ้าวโยมจับไมค์มาอ้าว วันนี้เราจะ อะไรนะ อาราธนาธรรมอาราธนาศีลแล้วก็จะถวายทานว่างั้นทั้งที่พระเป็นคนทำกับข้าวออกตังค่ากับข้าวแต่โยมถวายทาน ฮะ แล้วก็บอกให้พระให้พรด้วยนะ กูว่ามึงให้พรกู กูเป็นคนหาให้มึงกิน ฮะ มันกลับตลปัดกัน ฮะ เจตนาคือกรรม พิธีกรรมเอามันพอประมาณ นะ กูไปเห็นปุ๊บไปนั่งปุ๊บกูเห็นแล้วหากับข้าวให้พระพุทธเอาให้พระพุทธรูปกินก่อน พระพุทธรูปกินข้าวได้ด้วยเหรอกูว่า ฮะ ต่อไปก็จะมีน้ำแดงน้ำเขียวแล้วเหมือนกุมารทองแล้ว เกินไป ศาสนาพุทธเราไปถึงขนาดนั้นแล้วหรือ ฮะ ฮะ เอาพองาม อันนี้ต้องโอ้ย กว่าจะได้กินข้าวกว่าจะได้ทำเสร็จ ไปละ โยมเป็นโฆษกไง พระก็นั่งอยู่งั้นแหละไม่เห็นหัวหรอก บอกมันเคารพนะ ทานมา วันนี้ทำบุญขายบุญแล้วทีนี้ขายบุญขายกุศลแล้ว ฮะ คนละ100 200เพื่อจะสร้างโน้นสร้างนี้นี่วันนี้มาบูชาหลวงพ่อใหญ่ว่างั้น หลวงพ่อใหญ่คือพระพุทธรูปองค์เบลอที่สร้างไว้ แต่พระนั่งอยู่ตรงนั้นไม่เห็นหัวหรอก ฮะนี่นะพระไม่ต่อยเอา ฮะ <coughs> อีเสื้อลายยังมาเมื่อไหร่วะ ฮะ ออกไปทำน้ำหนักขึ้นใช่ไหม อีหมวยอึม ฮะ นี่มันเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้ของเรา นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเห็นไหม พระพุทธเป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ฮะ อะไรล่ะคือพระพุทธอะไรล่ะคือพระธรรมอะไรล่ะคือพระสงฆ์ รัตนตรัยฮะ ฮะ ใจเราที่ ฮะ น้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคำสอนของพระองค์เรียกว่าพระธรรม ฮะ น้อมระลึกถึงพระสงฆ์สาวก นะ เห็นไหม คุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ นะ โอ้ยเรียกเราแล้วคนละ100 200บริจาคกันนะ พระจำพรรษาอยู่ที่นี่เท่าไหร่2 รูป พระ2 รูป วัดใหญ่โต นะ เข้าไปแล้วโห ไม่รู้จะสร้างให้ใครอยู่มีแต่จิ้งจกกับตุ๊กแก นะ ไม่ได้ใช้งานอานิสงส์แปลว่าใช้งาน นี่ ถ้าทำแล้วได้ใช้งานอย่างศาลาเนี่ยเห็นไหมศาลาเล็กๆของพวกเราเนี่ย กลัวนึกว่าหัวลำโพงนะ ดูไปดูมาคุ้นๆกับหัวลำโพงเลยล่ะ ได้ใช้งานไหม จริงไหมนี่เรียกว่ามีอานิสงส์ได้ใช้งานจริง นะ นี่มันมีอานิสงส์ตรงนี้ ได้ใช้งาน นี่มานั่งฟังธรรมมานั่งฉันข้าวทำกิจกรรมต่างๆทุกวัน มันชื่นใจได้ทำสิ่งพวกนี้ได้ใช้งานให้คนมาใช้งานเห็นไหม มันปิติยินดีในหัวใจ ที่ได้สร้างสิ่งพวกนี้ขึ้นมาได้ใช้งาน เป็นศาสนาเป็นประโยชน์ต่อคน ต่อหลายๆคนที่มาเห็นไหม ไม่ได้ทำแต่ตรงนี้นะทำห้องน้ำ พอเดี๋ยวขี้แตกขี้ไหลนะก็ไปได้ นะ จริงไหม คนมันก็เอาขี้มาด้วยนะมาไปไหนก็เอาไปด้วยจริงไหม นี่เป็นสาธารณประโยชน์ โอ้ยไปดูห้องน้ำก็ไม่มี มีสองห้อง